ผมจัดตัวอูดกะลิมาร์มาแล้วจัดตัว 30 มิลเพราะกลิ่นโดนทักกลิ่นไม่ซ้ำใครดีของว่านะครับสำหรับการการันตีใครที่อยากได้น้ำหอมกลิ่นอาหรับที่ไม่เหมือนใครและเป็นกลิ่นอาหรับที่คนอาหรับใช้ประมาณ 90% ต้องกลิ่นนี้เลยครับอูดกะลิมาร์ครับโดยตัวนี้จะให้ความไม้กฤษณาขึ้นมาก่อนครับและมีความวานิลาปลายๆนวลๆละมุนละมุนครับ เป็นกลิ่นไม้กฤษณาที่ใช้ง่ายมากนะครับปกติกลิ่นไม้กฤษณามันจะมีความเข้มและก็รุนแรงใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ให้ความวานิลาปลายๆที่มีความนวลมากๆนะครับเป็นการผสมระหว่างไม้กฤษณาและก็วานิลาที่ลงตัวมากๆนะครับเป็นกลิ่นที่ผมเองไม่ได้เอาตามความเรียกร้องของลูกค้านะครับแต่เอาตามกลิ่นที่ตัวเองได้กลิ่นบ่อยนะครับตอนมาเรียนที่อียิปต์เนี่ยนะครับบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเพื่อนของผมครูของผมหรือคนอาหรับหลายๆคนเนี่ยก็ใช้กลิ่นนี้นะครับและพอไปถามที่ร้านเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันคือรอกมวะฮิดนะครับหรือว่า number one ของอียิปต์เลยนะครับโดยหลายคนเอาไปเนี่ยบอกเสร็จแล้วกันครับว่ามันเป็นกลิ่นที่แปลกใหม่ครับใช้แล้วโดนทักใช้แล้วมีแต่คนถามว่าใช้กลิ่นอะไรนะครับใครที่ชอบความไม้กฤษณาอยากได้ความ luxury ดูแพงนะครับแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ให้ความหวานปลายๆเนี่ยต้องตัวอูดกลีมาได้เลยนะครับใครได้กลิ่นนี้นะครับก็สามารถเลือกขนาดที่ตะกร้าแล้วก็เลือกกลิ่นที่ 44 อูดกลีมาได้เลยครับเป็นทางร้านเป็นน้ำหอมแท้นำเข้าจิบนะครับมีสาขาทั่วโลกกว่า 1,200 สาขาและไม่เลิกกว่า 100 กลิ่นให้น้ำหอมสไตล์ไหนหรือใช้การใดคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับเรื่องของไว้ใจผม Ahmad Musk คุณค่าที่มาความหอมสวัสดีครับ